พี่นิคพี่นิคคิดว่าสล็อตมา ฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงครับ
ผมใกล้ไปใช่ไหมพี่สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับ
คิดว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่า แต่ว่าผมดูผมดูแต่ตัวหนังสือครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำแบบเหมือนเป็น metric วัดความสามารถคุณสมบัติอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นเก็บเป็นคะแนนออกมาแล้วอาร์เน่สล็อตคือคนที่ได้คะแนนเยอะสุดครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะดี แต่เวลาผมไปอ่านใครมันเก่งทุกคนเลยครับ
อืม เก่ง
ก็ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีครับ แล้วก็สโมสรน่าจะเลือกอย่างละเอียดมาแล้วเขารู้ว่าหลังเจอร์เก้นคล็อป มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่าย เขาก็คงทำงานอย่างละเอียดครับ
ครับผม
หรือว่า ดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าในฐานะเด็กหงส์ก็อยากให้ดีครับผมเชียร์ร่วมกันครับ
ครับผมคำถามสุดท้ายฮะฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะมีแชมป์หรือจบ top four ไหมครับ
มีแชมป์แน่นอนครับพี่ถ้วยไหนแค่นั้นเองครับ นี่
อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โคตรตึง
มาที่ พี่กุ๊กนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เทนฮากอยู่ต่อครับ แมนยูยังไงดีครับฤดูกาลหน้า
ผมคิดว่า ถ้าอยู่ต่อก็ต้องต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนครับ ทั้งผลงานหรือว่าห้องแต่งตัวแมนยูจะมีปัญหาเรื่องห้องแต่งตัวซะส่วนใหญ่ครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
อาจจะต้องเทนฮากอยู่เพราะคงจัดการเออเอาห้องแต่งตัวออกใช่ทีนี้ก็แก้ผ้าลงมาเตะบอลเลยอะไรอ่ะไม่ใช่ดิ
เอาห้องแต่งตัวออก
ก็คิดว่าเขาน่าจัดการปัญหาวันนี้ได้แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จหรือไปในทิศทางที่ดีกว่านี้แล้วกันก็ไหนๆมันอยู่ก็ต้องเอาใจช่วยแล้วกันครับ
ครับผมฤดูกาลหน้าแมนยูจบแบบไหนครับ
ครับ น่าจบอันดับหนึ่งครับก็คือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเลยฤดูกาลหน้าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด้
โอ
แล้วก็ไปคว้าแชมป์ยูโรป้าต่อเพราะว่าแมนยูได้ไปเตะยูโรป้าละ
อ้าวเหรอ
อืม
อ้าวเหรอคืออะไร อะไรคืออ้าวเหรอ
ว้ายโอเค ขอบคุณครับ
เอาครับ
ครับ